สวัสดีครับ สวัสดีแฟนบอลหน้าช่องกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมเต้นวิลเลจกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมมีฝากพี่น้อง2คู่กันอีกเช่นเคยนะครับไปดูกันที่ลีกฟินแลนด์พรีเมียร์กันก่อนเลยครับไซนาโจแอนนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของกนิสตันเฮลซิงกินะครับด้วยข้อสอบที่เปิดมาวันนี้ให้กับทางด้านของไซนาโจแอนครับเหนือกว่าอยู่เกือบ1ข้อสอบนะครับส่วนสถิติล่าสุดนะครับที่เคยเจอกันมาก็เสมอกันไปนะครับ2-2นั่นเองครับส่วนฟอร์มให้เกมล่าสุดโดยรวมของทั้งคู่ก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรหรือแตกต่างกันมากนะครับแต่วันนี้ผมมองไปที่ไซนาโจแอนครับด้วยผลงานในบ้านของไซนาโจแอนถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับเกมรับเหนียวแน่นมากครับและวันนี้นะครับได้เล่นในบ้านของไซนาโจแอนด้วยคนได้เปรียบมีอย่างแน่นอนครับวันนี้ผมจึงให้ผู้พี่ๆไปที่ไซนาโจแอนได้เลยครับส่วนต่างเกิน1ประตูอย่างแน่นอนครับสำหรับเกมนี้ส่วนคู่ที่2นะครับยาโรนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอินเวสนะครับด้วยข้อสอบที่เปิดมาวันนี้ให้กับทางด้านของอินเวสนะครับเหนือกว่าอยู่เกือบ1ช่วงตัวนะครับส่วนสถิติล่าสุดนะครับที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านของอินเวสที่เปิดบ้านเอาชนะมาได้2-1นั่นเองครับส่วนฟอร์ม5เกมล่าสุดโดยรวมของทั้งคู่ก็ยังเป็นทางด้านของอินเวสที่ทำผลงานได้ค่อนข้างโดดเด่นมากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือนอกบ้านนั่นเองครับวันนี้นะครับผมมองไปที่อินเวสนะครับดูจากผลงานโดยรวมของทั้งคู่เป็นทางด้านของอินเวสที่ผลงานดูดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับด้วยข้อสอบที่เปิดมาวันนี้ให้กับทางด้านของอินเวสนะครับบังคับต้องชนะอย่างน้อย2ข้อสอบผมมองว่าส่วนต่างเกิน1ประตูอย่างแน่นอนครับสำหรับเกมนี้ให้พวกพี่ๆไปที่อินเวสได้เลยครับสำหรับเกมนี้ส่วนใครนะครับที่อยากได้มากกว่านี้นะครับเจอผมที่สมาคมนะครับส่วนทางไปสมาคมอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ของผมนั่นเองครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ